สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม พุทธประวัติคลิปนี้นะครับเสนอตอน การออกผนวชและออกผนวชเมื่อพระชนม์ยี่สิบเก้าครับ การออกผนวชพระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ราชกุมารว่า ราชกุมารครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้เกิดความรู้สึกภายในใจว่า ชื่อว่าความสุขแล้วใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายเป็นไม่มีความสุขเป็นสิ่งที่ใครๆบรรลุได้โดยยากดังนี้ ราชกุมารครั้นสมัยอื่นอีกเรานั้นยังหนุ่มเที่ยวเกศายังดำจัดบริบูรณ์ด้วยเยาว์อันเจริญในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วยกำลัง พากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวดครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว และการออกผนวชเมื่อพระชนม์ยี่สิบเก้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ท่านสุภัททะว่า ดูก่อนสุภัททะ เรามีอายุได้สามสิบหย่อนหนึ่งโดยวัย ได้ออกบรรพชาแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นกุศลดังนี้ นี่คือตอนการออกผนวชและออกผนวชเมื่อพระชนม์ยี่สิบเก้าครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพุทธประวัติคลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ